สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาต่อ เสื้อชิ้นหลังนะคะ ค่ะพลิกงานได้เลย ต่อจากตรงนี้นะคะ ค่ะคล้องไหมเข้ามาแล้วก็ต่องานได้เลย เนี่ยนะคะ คล้องไหมเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่ขึ้นมา3ก่อนนะคะ แบบนี้ เนี่ยนะคะ เป็นโซ่5นะคะ ขอนับใหม่แป๊บนึงนะคะ 1 2 3 4 5 โซ่5ค่ะ เสร็จแล้วก็มาขึ้นตรงหลักนี้ค่ะ ขึ้นหลักตรงนี้เลย ค่ะ ต่อไปก็โซ่1แล้วก็ข้าม1หลักค่ะ ค่ะ แล้วก็โซ่1ข้าม1หลัก โซ่1ข้าม1หลักค่ะ ลงตรงหลักด้านล่างพอดีเลยนะคะ โซ่1ข้ามไป1หลักมาลงตรงนี้นะคะ โซ่1ข้าม1หลักแล้วก็ลงตรงนี้ โซ่1ข้าม1หลักแล้วก็ลงตรงนี้ค่ะ โซ่1แล้วก็ข้ามอีก1ค่ะ มาลงที่ช่องสุดท้ายได้เลยนี่นะคะ ได้ขึ้นมาทั้งหมด นับ รวมหลักแรกนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ ได้ขึ้นมา10หลัก แถวที่1นะคะ1 2 3 4 5 6 7ค่ะ ของเราได้1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะ ถ้ารวมหลักแรกก็ได้ขึ้นมา10นะคะ เสร็จแล้วก็ต่อแถวที่2นะคะ เราก็ขึ้นโซ่ขึ้นมา3แล้วพลิกงานกลับนะคะ ขึ้นหลักลงในช่อง ลงตรงหลัก ค่ะ ได้มา3หลักแล้วนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ลงในห่วง แล้วก็ 19 ลงตรงโซ่ที่ 4 นะคะ ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวยขอลงตรงโซ่ที่3นะคะ จะตรงกว่า เนี่ยค่ะ 19 หลัก ค่ะ เสร็จแล้วก็จะถักวนกลับมานะคะ แถวต่อไปแถวที่3 ขึ้นโซ่ขึ้นมา 3 พลิกงานกลับอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ขึ้นตรงหลักที่2เนี่ยนะคะ 2 หลัก ข้ามไป 1 2 3 ขึ้นตรง3เนี่ยนะคะ ขึ้น3หลักเลย พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ข้ามไป 1 2 3 ขึ้นตรง3เนี่ยค่ะ ได้ตัวที่3อยู่นะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตัวที่4แล้วไปที่ตัวที่5ค่ะ แล้วก็ไปที่ตัวที่6จะต้องเท่ากับด้านล่างนะคะ 2 4 6 ตรงนี้ขึ้น2หลักนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ขึ้น1หลัก เนี่ยนะคะ จะต้องเท่ากันกับชิ้นที่อยู่ด้านหน้านะคะ 2 4 6 6 ตัวเท่ากันนะคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้เป็นเสื้อชิ้นหน้านะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ชิ้นหลังก็จะต้องเท่ากัน 6 ตัวเท่ากัน ค่ะไปต่อแถวที่4นะคะ แถวที่4ก็ขึ้นโซ่3พลิกงานกลับได้เลย ขึ้นที่จุดเดิมอีก2หลักนะคะ ค่ะ แล้วก็ถักตรงหลักไปเรื่อยๆ นับเป็นหลักที่4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 แล้วก็ขึ้นตรงนี้เป็น20นะคะ ค่ะ พอได้งานอย่างนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ โซ่หนึ่งแล้วก็ตัดไหม ค่ะ ตัดไหมแล้วก็ดึงไหมเข้าไปในงานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกด้านหนึ่งนะคะ ช่วงเริ่มต้นงานตัดไหมบ่อยนิดนึงค่ะ เพราะว่าชิ้นหน้ากับชิ้นหลังแยกกัน ถ้าลายคอวีจำเป็นต้องตัดไหมบ่อยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ถักวนรอบตัว ค่ะ เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็จะเพิ่มตรงช่วงนี้เหมือนกันนะคะ อยู่4แถวเหมือนกัน เพื่อที่จะให้ชิ้นหลังสูงกว่าชิ้นหน้านะคะ ค่ะ เริ่มงานตรงนี้ ค่ะ เริ่มงานตรงนี้นะคะ แทงผ่านลงไปตรงโซ่ที่3เนี่ยนะคะ ค่ะ ขึ้นโซ่ขึ้นมา3แล้วก็พลิกงานกลับ ค่ะ ขอโทษค่ะ เป็นโซ่4โซ่4พลิกงานกลับ แล้วก็ข้ามไป1หลัก ขึ้นตรงนี้ หลักที่2เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วขอพลิกงานกลับนะคะ แล้วก็โซ่1ข้าม1หลักขึ้นตรงนี้ ได้ไป1 2 3 4โซ่1ข้าม1หลักนะคะ 5 6 7 8 9 หลักที่10 หลักที่10ใช้เป็นโซ่2นะคะ แล้วก็ขึ้นตรง ถ้าต้องการหนาแน่นลงไปตรงนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ได้10หลัก เสร็จแล้วก็จะถักวนกลับมานะคะ ก็ขึ้นเป็นโซ่3ค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับ ถักวนกลับมาลงในช่องนี้นะคะ 2ครั้ง อ๋อ ครั้งเดียวค่ะ ลงในช่องแค่1ครั้ง เพราะว่าถือตรงนี้เป็นหลักที่1แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ลงตรงหลัก ค่ะ ได้ไป3หลัก 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 เสร็จแล้วหลักที่ 19 ลงตรงโซ่ที่ 3 นะคะ 1 2 3 เนี่ยค่ะ แถวนี้ได้ 19 หลัก สองข้างเท่ากันนะคะ ด้านขวากับด้านซ้าย ต่อไปแถวที่ 3 เราจะต้องขึ้นให้ได้ 6 ตัว แบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่ 3 ค่ะ แล้วก็ขอพลิกงานกลับทั้งหมดเลย ลงตรงหลักที่ 2 นะคะ 2 ครั้ง ตัวแรกนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มไปตัวที่ 2 เลย ข้ามมา 2 ช่องนะคะเมื่อกี้ ขึ้น 3 หลัก ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มไปตัวที่ 3 ค่ะ ข้ามมา 2 ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ตัวที่ 4 ค่ะ ตัวที่ 5 แล้วไปตัวที่ 6 นะคะ 1 2 3 ค่ะ ขึ้นตรงนี้ 2 หลัก แล้วก็หลักสุดท้ายอีก 1 หลักแบบนี้นะคะ 2 4 6 ได้ 6 ตัว แถวที่ 4 นะคะ ก็ขึ้นตรงหลักมาเรื่อยๆ 1 2 3 แถวที่ 4 ค่ะ โซ่ 3 พลิกงานกลับ ค่ะ แล้วก็ขึ้นตรงหลักมาเรื่อยๆนะคะ หลักที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ค่ะ 18แล้วก็ 19ลงที่เดิม 20ลงที่เดิมค่ะ ได้ด้านละ 20 หลักแบบนี้นะคะ แล้วก็จะโซ่เชื่อมมาตรงนี้ค่ะ พอได้งานแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะโซ่เชื่อมจากตรงนี้มาตรงนี้นะคะ 26 ค่ะ ถักโซ่อย่างเดียวนะคะ ไป 26 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26ค่ะ เชื่อมมาตรงนี้ ที่หลักแรกนะคะ แล้วก็โซ่1ตัดไหมนะคะ เก็บไหมเข้าไปในงานจนหมดปลายไหมค่ะ ก็ดึงไหมเข้าไปในงานจนหมดปลายไหมนะคะค่ะ ได้ช่วงคอเสื้อแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาถักต่องานที่คลิปต่อไปค่ะ